พระเจ้าพระองค์ทรงตรัสกับโยบ พระองค์ทรงตอบคำถาม ด้วยคำถาม77ข้อกับโยบ โยบมีคำถามมากมายที่จะถามพระเจ้า แต่เมื่อเขาพบพระองค์ ทุกคำถามที่อยู่ในหัวนั้นมันหนีหายไปหมด และคำถามเหล่านั้นไม่สำคัญ มากไปกว่าได้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า และโยบได้รู้แล้วครับว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของโยบนั้นคือพระประสงค์ของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ เรายังอยู่กันในพระธรรมโยบครับวันนี้เราอ่านกันในพระธรรมโยบบทที่38 39และ40ครับในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบหนึ่งรอบใน1ปีครับพี่น้องที่รักครับเราเห็น โยบนะครับ กำลังตื่นเต้นนะที่พบพระเจ้านะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับพระเจ้าตรัสมากมายเป็นคำถามและเป็นคำถามชวนให้พวกเราคิดด้วยเหมือนกันว่า ใคร เป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างในโลกนี้ไว้ เราไปดูรายละเอียดด้วยกันครับ จากสิ่งที่เอลิฮูพูดถึงนะครับ สรุปได้ดังนี้ว่า ความทุกข์ทรมานที่พระเจ้าทรงใช้นั้น เอลิฮูบอกว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าใช้สั่งสอน ฝึกฝนทำให้คนของพระเจ้านั้นมีความบริสุทธิ์มากขึ้น นะครับ ทำให้คนของพระเจ้าเป็นคนที่มีความชอบธรรมมากขึ้น เราฟังดูเหมือนจะถูกนะครับแต่ในคำตอบนี้ในมุมมองที่เอลิฮูพูดเนี่ย ก็ยังไม่ใช่มุมมองที่ถูกต้องสมบูรณ์ 100% นะครับ ส่วนเพื่อนทั้ง3คนแล้วครับเขามองว่าความทุกข์ยากลำบากที่เกิดกับโยบนั้นเป็นการลงโทษของความบาปที่พระเจ้าทรงลงโทษ นะครับแต่ในมุมมองของพระเจ้าที่พระองค์ทรงอนุญาตให้ความทุกข์ยากลำบากได้เกิดขึ้นความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นนั้น ทำให้เราในฐานะคนของพระเจ้า เชื่อวางใจในพระเจ้า ในสิ่งที่พระองค์ทรงเป็น วางใจในพระเจ้าในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีไม่ว่าจะร้าย ยอมรับในน้ำพระทัยพระเจ้า นี่แหละครับ คือสิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนาให้เกิดขึ้นในบรรดาประชากรของพระองค์ พี่น้องครับหลังจากที่เอลิฮูได้พูดเรื่องราวต่างๆทั้งหมดเสร็จแล้ว พระเจ้าก็ตรัสกับโยบผ่านทางพายุนะครับ คำตอบสำหรับปัญหาของโยบ ไม่ใช่คำอธิบายเกี่ยวกับพระเจ้านะครับ นั้นเพื่อนทั้ง3คนและเอลิฮูนั้น ได้เปิดเผยนะครับ เรื่องราวของพระเจ้า ทั้ง4คนเลยทั้งเพื่อน3คนและเอลิฮูได้ประกาศและปกป้องความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และพยายามให้โยบได้เชื่อว่าสิ่งที่เขาเกิดขึ้นกับเขานั้นน่ะ เป็นสิ่งที่เขามีมุมมองต่อปัญหาว่าอาจจะเป็นการลงโทษของบาปอาจจะเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงฝึกฝนทรงเปลี่ยนแปลงเขาเพื่อให้เขาเป็นคนใช้การเป็นคนที่ชอบธรรมมากขึ้น น้องครับ แต่เราเห็นปฏิกิริยาของโยบเป็นไงครับโยบไม่ยอมจำนนกับ คำกล่าวหาเหล่านั้นเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งอย่างยิ่งเอลีฮูเนี่ยแม้จะพูดถูกโยบก็ไม่ฟังเพราะว่าเขาเย่อหยิ่งเกินไปจองหองเกินไปที่จะมาสั่งสอนโยบ ท่านที่รักครับ แต่เมื่อพระองค์ทรงปรากฏพระเจ้าทรงปรากฏกับโยบนั้นพระองค์ทรงสำแดงความยิ่งใหญ่และความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นมันทำให้โยบนั้นถ่อมใจลง สงบนิ่งอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ยอมจำนนพระองค์ นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยน สำหรับโยบ พี่น้องครับถ้าโยบพบพระเจ้าแล้วโยบไม่ยอมจำนน โยบยังต่อสู้พระเจ้าและจะสู้คดีเหมือนกับในบทที่เราอ่านมานะครับ โยบกับพระเจ้าไม่จบครับ แต่ว่าสิ่งที่โยบทำตรงกันข้ามเลยครับโยบยอมจำนนและนั่นครับคือจุดเปลี่ยนครับนั้นเมื่อพระเจ้าพระองค์ทรงตรัสกับโยบนั้นพระองค์ทรงพูดนะครับ ตรัสในสิ่งที่ อยู่ที่พระหัตถกิจของพระองค์ที่เกิดขึ้นในธรรมชาติครับซึ่งประกอบด้วยคำถามทั้งหมด77ข้อเป็นคำถามที่สลับกับคำอธิบายเกี่ยวกับคำถามต่างๆที่พระเจ้าทรงถามโยบดังนั้นวัตถุประสงค์ทั้งหมดพระประสงค์หมดที่พระองค์ทรงตรัสกับโยบนั้นคือให้โยบตระหนักถึง ความไม่เพียงพอในสติปัญญาของตัวเองที่จะสามารถเข้าใจพระเจ้าได้ทั้งหมด ใน77คำถามนั้น ที่พระเจ้าทรงถามโยบ กลุ่มคำถามแรก เป็นกลุ่มคำถามที่เกี่ยวกับการที่พระเจ้าทรงสร้างทุกสรรพสิ่งในธรรมชาตินี้ครับ พี่น้องครับ พระเจ้าถามโยบเนี่ย สิ่งที่โยบบอกกับพระเจ้ามาตลอดถึงความชอบธรรมตัวเองมโนธรรมตัวเอง แต่พระเจ้าไม่ถามเลย ไม่ถามเลยครับคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตความจริงใจ พระเจ้าไม่ถามโยบ นะครับแต่ พระเจ้าพระองค์ทรงพูดความจริงเกี่ยวกับพระองค์ครับว่าพระองค์ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งอย่างไรพระองค์ทรงเริ่มต้นด้วยการสร้างโลกครับ พระองค์ทรงเปรียบเทียบว่าพระองค์นั้นเป็นผู้สร้างพระองค์ทรงสำรวจในพื้นที่พระองค์ทรงทำเครื่องหมายในมิติเทรากฐานวางศิลามุมเอกพระองค์ทรงสร้างก่อ วางโครงสร้าง นะครับ นี่คือสิ่งว่าที่พระองค์ทรงกระทำ นะครับ พระเจ้าพระองค์ทรงเริ่มต้นในการวางแผนการทรงสร้างของพระองค์ นะครับ เพื่อ บอกกับโยบว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่งในเวลาที่พระองค์ทรงสร้างนั้นโยบอยู่ที่ไหน จากนั้นนะครับ พระองค์ทรงพาโยบไปพิจารณาทะเลฮะในข้อ8ถึงข้อ11ว่า ทะเลน้ำทะเลเนี่ยมันระเบิดออกมาเหมือนทารกที่โผล่ออกมาจากครรภ์ นะ ทะเลเป็นเหมือนกับเมฆและอยู่ในความมืดที่พระเจ้าทรง กำหนดฮะกำหนดขอบเขตแล้วก็ให้ฝนตกลงมาเป็นทะเลฮะ โอ้พี่น้องครับพระเจ้าทรงกำหนดขอบเขตของเมฆฝนเพื่อให้ตกลงมาแล้วรวมกันเป็นทะเลใหญ่ ครับ พระเจ้าพระองค์ทรงกล่าวถึงการสร้างดวงอาทิตย์ นะครับพระองค์ทรงบัญชาให้ดวงอาทิตย์นั้นขึ้นและลงและส่องสว่างไปทั่วโลก ครับหลังจากนั้นครับ พระองค์ทรงถามคำถามอีก11ข้อถัดไปในข้อ16ถึงข้อ24ครับเกี่ยวกับเรื่องของมิติความกว้างใหญ่ ของการทรงสร้างของพระเจ้า นะ พระเจ้าทรงถามโยบว่า โยบนั้นรู้ความสูงความลึกของจักรวาลไหม นะครับ โยบลงไปทุกซอกทุกมุมในใต้พื้นทะเลในมหาสมุทรไหมว่ามหาสมุทรมันลึกแค่ไหน <coughs> นะครับ ในข้อ19ถึงข้อ21นะครับพระเจ้าทรงถามโยบนะครับว่า โยบเองสามารถคำนวณขอบเขตได้ไหมว่าตะวันออกมันอยู่ตรงไหนตะวันตกมันอยู่ตรงไหนเส้นขอบฟ้าที่จะใช้วัดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนโยบมีความเข้าใจไหมรวมถึงความสูงและปริมาณของหิมะที่พระเจ้าทรงเก็บไว้เนี่ย นะครับลูกเห็บด้วย นะครับว่าพระเจ้าทรงเก็บไว้ที่ไหนพระเจ้าทรงเก็บรักษาฟ้าแลบนะครับลมนะครับไว้ที่ไหน โอ้พระเจ้าถามโยบเยอะมากเลยนะครับ และพระเจ้านำโยบไปพิจารณาเรื่องฝนอีกต่างหากฮะว่าโยบรู้ไหมว่าฝนเนี่ยมีพ่อเลยนะ <laughs> นะครับ กำลังจะบอกว่าฝนมันถือกำเนิดได้ยังไง ครับ พี่น้องครับถึงเวลานี้โยบได้มาฟังคำถามต่างๆที่พระเจ้าทรงถามโยบเนี่ย ก็คงคิดว่าอยากจะรับการอภัยแล้ว ในความที่อยากจะรู้ว่าพระองค์ทรงทำอะไรพระองค์ทรง เล่นอะไรกับเขาอย่างนี้นะครับ แต่ว่าพระเจ้าพระองค์ทรงดึงความสนใจโยบไปที่ ท้องฟ้าอีกครับ พระองค์ให้โยบพิจารณากลุ่มดาวต่างๆกลุ่มดาวลูกไก่ดาวนายพรานนะครับกลุ่มดาวหมี และ ถามโยบว่าโยบเข้าใจกฎในการควบคุมหรือการเคลื่อนที่ของดวงดาวเหล่านั้นไหม นะครับใครล่ะครับสามารถควบคุมดวงดาวและการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์นั้นได้ แล้วมันก็ปรากฏอย่างเหมาะสมในฤดูกาลต่างๆโยบถามว่ามนุษย์เนี่ยถ้ามนุษย์รู้หลักการ นะครับมนุษย์อาจจะรู้หลักการอาจจะรู้กฎเกณฑ์ต่างๆการเคลื่อนไหวแต่พระเจ้าถามโยบว่าแล้วมนุษย์ควบคุมสิ่งเหล่านั้นได้ไหม ครับ แล้วพระเจ้าก็ถามว่า โยบรู้จักกฎเกณฑ์ของสวรรค์ไหม ครับ ใครเป็นผู้ตั้งการปกครอง เหนือโลกนี้ ครับ โอ้พระเจ้าถามโยบแบบต้อนโยบจนจนมุมเลยนะครับ ดังนั้น พระเจ้าพระองค์ทรงทำให้โยบตระหนักรู้ว่า พระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง พระเจ้าทรงควบคุมครอบครองและพระองค์ทรงมีพระประสงค์ในการสร้างในสิ่งต่างๆนั้นอย่างชัดเจนและ พระเจ้ากำลังสำแดงพระปัญญาในความล้ำลึกของพระองค์ว่าพระองค์ทรงมีพระปัญญาที่ล้ำลึกจริงๆคนอย่างโยบหรือมนุษย์ที่ฉลาด ที่สุดในโลกนี้ก็ไม่สามารถเข้าใจกระบวนการความคิดแผนงานและพระประสงค์ของพระเจ้าได้ครับ ทำไมพระเจ้าทรงสร้างดวงดาวเป็นกลุ่มดาวแบบนั้นทำไมพระเจ้าสร้างดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน มนุษย์ไม่รู้หรอกครับ ไม่รู้หรอกครับ พี่น้องครับ ถ้าพระเจ้าไม่เปิดเผยไม่มีทางที่มนุษย์รู้ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเปิดเผยแก่พวกเรานะครับและเราก็เห็นว่า ธรรมชาติที่พระองค์ทรงสร้างนั้นงดงามเหลือเกิน เมื่อเราพิจารณาในธรรมชาติเราก็รู้ครับว่าโลกนี้มีการสร้างอย่างแน่นอนทุกอย่างเป็นระบบระเบียบ พี่น้องครับมี คนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะครับ พยายามที่จะ ต่อต้านและค้นหาปฏิเสธพระเจ้า นะครับพยายามเอาทฤษฎีต่างๆมาหักล้างการมีอยู่ของพระเจ้า แต่เขาต้องไปยอมจำนนกับ เรื่องที่อยู่ภายในร่างกายของเราคือระบบ DNA ครับ ระบบ DNA ในร่างกายของมนุษย์เนี่ย มันอัศจรรย์จริงๆนะครับ พี่น้องครับ เหมือนกับ ผืนผ้าใบฮะ และปรากฏว่ามันมี ภาพวาดที่สวยสดงดงามอยู่ในนั้นและมันบอกว่ามันเกิดขึ้นเองเพราะเชื้อรา เราต้องบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ นะครับซีดีหนึ่งแผ่นมีหนังอยู่นั้นเต็มเรื่อง บอกว่ามันเกิดขึ้นเอง มันเป็นไปไม่ได้ต้องมีคนทำถูกไหมครับร่างกายของเราที่มัน สลับซับซ้อนยิ่งกว่านี้พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้สร้าง และการสร้างร่างกายที่สลับซับซ้อนนี้มันต้องมาจากภูมิปัญญาที่สูงส่งที่สุดในจักรวาลนี้ ดังนั้นพระเจ้าจึงสำแดงให้โยบรู้ว่า พระปัญญาของพระองค์นั้นล้ำเลิศ ใน77คำถาม กลุ่มคำถามที่2ครับพระเจ้าทรงถามโยบว่า โยบสามารถควบคุม ดูแลในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างได้หรือเปล่า พระเจ้าพาโยบมาดูครับมาดูสัตว์นะ6ชนิดด้วยกัน มีสิงโตมีแพะมีกวางมีลาป่าวัวป่าม้าและนกอีก5ชนิดด้วยกัน นะครับ พี่น้องครับ พระเจ้าพระองค์ทรงให้โยบดูนะ ว่าโยบรู้วิธีการให้อาหารลูกสิงโตไหม โยบรู้วิธีในการดูแลกาไหม คือพระเจ้าบอกว่า คือพระเจ้า มีวิธีการเลี้ยงดูสัตว์พวกนี้ นะครับ ให้โยบไปพิจารณาดูซากสัตว์เวลาเห็นซากสัตว์นกพวกนี้ก็จะมากิน ครับ คือสิงโตมันกินสัตว์แล้วนะครับมันก็ทิ้งซากไว้พอทิ้งซากเสร็จไอ้พวกกาพวกนี้ก็จะมากิน นี่คือวิธีการ ที่พระเจ้าทรงดูแลสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างพระเจ้ากำลังจะบอกทีละอย่างฮะ หลังจากนั้นครับ พระเจ้าถามโยบครับว่า ตอนที่แพะมันตั้งท้องอ่ะ ตอนกวางที่มันตั้งท้องอ่ะ มันคลอดลูกยังไงใครทำคลอดให้กับมัน แล้วลูกของมันเติบโตอย่างปลอดภัยได้ยังไง ไม่มีหมอไม่มีพยาบาลนะต้องพูดอย่างนั้นนะครับ แล้วแม่มันรู้ได้ไงว่า มันจะออกจากครรภ์เมื่อไหร่ พี่น้องครับ ตอนที่เรานึกถึงคนที่ทำงานปศุสัตว์ไม่จะเลี้ยงหมูเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวเวลามันจะคลอดลูกคนก็ต้องคอยไปคอยดูใช่ไหมครับวัวบ้านเนี่ย เพราะฉะนั้นสัตว์เหล่านี้ต้องได้รับการช่วยเหลือจากเกษตรกรถึงจะสามารถคลอดได้ แต่สัตว์ป่าที่พระเจ้าสร้างไว้อยู่ในป่าเนี่ย พวกมันอยู่ตามลำพังนะครับมันไม่มีใครช่วยมันแล้วมันดำรงชีวิตอยู่ได้ยังไง ในข้อ5ข้อ8พระเจ้าให้พิจารณาถึงลาป่าครับ แล้วก็วัวป่า ว่า สัตว์เหล่านี้มันปฏิเสธที่จะยอมจำนนกับมนุษย์ เราไม่เคยเห็นคนเอาลาป่ามาเลี้ยงเราไม่เคยเห็นคนที่เอา วัวป่าหรือกระทิงนะฮะเอามาเลี้ยงเป็นกระทิงบ้านเป็นวัวบ้านไม่มีครับเพราะสัตว์เหล่านี้มันไม่มีทางที่จะยอมจำนนกับมนุษย์ นะครับและเราไม่สามารถมนุษย์ไม่สามารถบังคับสัตว์เหล่านี้ไปไถนาไปนวดข้าวได้ ครับ ถามว่า ทำไมล่ะ ทำไมมนุษย์ถึงไม่ประสบความสำเร็จในการควบคุมสัตว์เหล่านี้ เห็นไหมครับ บอกว่า เมื่อไรก็ตามที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมสัตว์เหล่านี้ได้ ก็เท่ากับเวลาโยบมาสู้คดีกับพระเจ้าก็ไม่มีทางที่จะชนะคดีได้นะครับ และพระเจ้าก็พูดไปยัง นกกระสา นกกระสาหรือนกยูงฮะ นะแล้วก็นกกระจอกเทศ พระเจ้าทรงอธิบายถึงลักษณะกายวิภาคและพฤติกรรมที่แปลกประหลาดของนกกระจอกเทศ แล้วก็บอกว่าโยบอาจจะอธิบายได้เพราะนกกระสานั้นมีปีกที่สวยงามเพราะปีกของมันทำไมครับมีประโยชน์ในการบินนะ แต่นกกระจอกเทศ มันมีปีกเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าพระเจ้าทรงสร้างนกที่บินไม่ได้ให้วิ่งเร็วยิ่งกว่าม้านี่คือสิ่งอัศจรรย์ครับทำไมพระเจ้าจึงสร้างนก ให้มันวิ่งเร็วกว่าม้าทำไมพระเจ้าสร้างนกให้มันทำรังที่เปราะบาง ครับ ทำไมพระเจ้าสร้างนก ซึ่งแตกต่างจากสัตว์ประเภทอื่น นะครับพระเจ้าสร้างนกให้มันไข่อยู่ในรังนั้น นะครับรังที่มันทำจาก เศษหญ้าเศษกิ่งไม้ใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงให้ปัญญาแก่สิ่งสัตว์เหล่านี้ครับ ขอบคุณพระเจ้าครับเราเห็นว่าในข้อ19ถึงข้อ25พระเจ้านำโยบมาพิจารณาเรื่องม้าครับ ว่าม้าเนี่ยนะครับพูดม้าอันนี้คือม้าศึกนะครับม้าที่ใช้ทำสงคราม ม้าเหล่านี้ มันวิ่งเร็ว นะครับ มันเต็มไปด้วยพละกำลัง บางทีเราเห็นว่าเหมือน โยบอธิบายว่าพระเจ้าอธิบายว่าเหมือนมันจะกินดินนะ แต่ว่าการกินของมันเนี่ยมันกลับสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันกินกลับกลายเป็นพลังงานอย่างสูงมาก นะครับในการวิ่งในการเผชิญอันตรายและรับใช้มนุษย์อย่างมีประสิทธิภาพในการรบ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงสำแดงและ <coughs> นะครับพระเจ้าจบด้วยนกสองตัวครับคือเหยี่ยวและอินทรีทำไมพระเจ้าสร้างนกเหยี่ยวและอินทรีมีสัญชาตญาณในการอพยพมีสัญชาตญาณในการสร้างรัง <coughs> เพราะว่าอินทรีเนี่ยมันสร้างรังไม่ได้สร้างบนต้นไม้แต่มันสร้างรังอยู่บนหน้าผาที่สูงครับพระเจ้าทรงประทานสายตาที่เฉียบแหลมสายตาที่มองไกลโฉบลงมาและจิกเหยื่อได้ นะครับนกอินทรีนั้นสามารถที่จะหาซากศพที่จะเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงลูกออดได้ มันสามารถบินลงไปในน้ำและ จัดการกับปลานะครับโฉบปลาขึ้นไปเป็นอาหารให้กับลูกมันบนหน้าผา นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงให้ปัญญากับสัตว์เหล่านั้น พระเจ้ากำลังสำแดง ว่า นี่คือปัญญาของพระองค์พระปัญญาของพระองค์ที่พระองค์ทรงสร้างทุกสรรพสิ่ง อย่างสมบูรณ์และ พระเจ้าสร้างสิ่งเหล่านั้นมาและพระองค์ให้สิ่งเหล่านั้นมันดูแลตัวมันเองครับ เห็นไหมครับ นี่คือพระเจ้าทรงสำแดงแก่โยบครับ ในคำถามกลุ่มที่3ที่พระเจ้าทรงถามโยบนะครับ อยู่ในบทที่40และ41ฮะ พระเจ้าถามว่าโยบจะสามารถ ควบคุม กำราบปราบสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างได้ไหม <coughs> ในบริบทตอนนี้พระเจ้าพระองค์ทรงยกตัวอย่างสัตว์ใหญ่สัตว์ดึกดำบรรพ์2ตัวนะครับคือ บีเฮโมธกับเลวีอาธานครับ ก่อนที่พระเจ้าจะเข้าไปสัตว์2ตัวนี้ พระเจ้าถามโยบว่า คนมักติ จะโต้แย้งกับพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้อย่างนั้นหรือ นะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่พระเจ้า ถามโยบและโยบตอบนะครับ โยบบอกว่าข้าพระองค์ก็ตัวเล็กนิดเดียวก็จิตริดข้าพระองค์จะว่าอะไรได้ข้าพระองค์เอามือปิดปากไว้และจะไม่ทูลกับพระองค์อีกจะไม่พูดแบบนั้นอีกแล้ว โยบพูดแบบนี้นะครับ <coughs> แต่ว่าพระเจ้าพระองค์ทรงมีพระเมตตากับโยบมากเลยพระองค์ทรงอธิบายเรื่องความยุติธรรมของพระองค์ นะครับว่าพระเจ้านั้น พระองค์ทรง จัดการเรื่องความยุติธรรมบนโลกนี้ นะครับถ้าโยบคิดว่าโยบสามารถทำได้ดีกว่าพระองค์ โยบก็ทำเลยจัดการคนธรรมเลย จัดการคนที่เลวทรามต่ำช้าคนบาปตัดสินเลยคนไหนที่เย่อหยิ่งจัดการเขาเลย ถ้าโยบจัดการไม่ได้ นะ ก็ต้องดังนั้นก็ต้องปล่อยให้ พระองค์ทรงเป็นผู้กระทำ นี่คือความหมายนะครับโดยประมาณ ดังนั้นพระเจ้าจึงยกตัวอย่างครับสัตว์ในตำนานคือบีเฮโมธครับบีเฮโมธเป็นสัตว์ใหญ่ ที่อยู่ในน้ำครับเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมาก นะครับบั้นเอวมันก็ทรงพลังดูกล้ามเนื้อท้องมันสิ ดูหางของมันสิเหมือนต้นสนสีดานะครับ หางของมันเนี่ยนะครับเป็นการเปรียบเทียบหมายถึงการสืบพันธุ์ของมันหมายถึงอวัยวะเพศของมันนะครับว่ามันมีความแข็งแกร่งขนาดไหน นะครับ กระดูกของมันเหมือนทองสำริดแข้งของมันเหมือนท่อนเหล็ก นี่คือเป็น จัดอยู่เป็นอันดับแรกของบรรดาผลงานที่พระองค์ทรงสร้าง นะครับ พระเจ้าบอกว่าบีเฮโมธเนี่ย เป็นเหมือนสัตว์ที่พระองค์ทรงสร้าง และมันมีกำลังมาก อ้าวโยบ อย่าเพิ่งไปพูดถึงคนอาธรรมคนชั่ว คนเย่อหยิ่งคนบาปเลยที่โยบจะไปกำลาบเขาพิพากษาเขา เอาสัตว์ตัวนี้ก่อน สัตว์ที่มีกำลังมากโยบปราบมันได้ไหม นะครับ พระเจ้าเตือนโยบนะครับบอกว่าไอ้ตัวเลวีไอ้ตัวบีเฮโมธเนี่ย มันกินหญ้า แต่มันยังแข็งแรงใช่ไหมครับโยบกินอาหารชั้นดีแต่ อ่อนแอสู้บีเฮโมธไม่ได้ บีเฮโมธมีร่างกายแข็งแรงมีกล้ามเนื้อมีกระดูกแข็งแรงเหมือนท่อนเหล็ก ในขณะที่ร่างกายมนุษย์นั้นถ้าเปรียบกับบีเฮโมธแล้วอ่อนแอเสียหายง่าย บีเฮโมธนั้นพักผ่อนอยู่ในน้ำซ่อนตัวอยู่ในน้ำกินพืชใต้น้ำ แต่ที่มนุษย์นั้นทำไมครับต้องตรากตรำเพื่อหาอาหารประจำวัน นะครับ ดังนั้น โยบเอง จับบีเฮโมธได้ไหม ในโลกโบราณนะครับเป็นไปไม่ได้ที่จะสามารถจับสัตว์ใหญ่ในทะเลแบบนั้นได้เป็นเรื่องยากมากนะครับในสมัยโยบคือ 3,000 กว่าปีก่อนหน้านี้ น้องที่รักครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงยกตัวอย่างให้โยบดูว่าเนี่ยบีเฮโมธเป็นไงครับ แข็งแกร่งนะครับดุร้ายทรงพลัง เจ้ากำลาบมันไม่ได้หรอก กำลังเปรียบเทียบว่า โยบก็ไม่สามารถกำลาบและตัดสินพิพากษาคนชั่วคนธรรมได้ และพระเจ้าพระองค์ทรงยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับผมขอ advance ไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้อ่านนะครับในบทที่41บทที่41เนี่ย <clears throat> โยบ พระเจ้าพระองค์ทรงบอกว่า ลองพิจารณาดูเลวีอาธานดิ เลวีอาธานคือสัตว์ทะเลสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลเป็นสัตว์ใหญ่นะครับ พระเจ้าถามโยบว่า โยบสามารถจับเลวีอาธานได้ไหม จับได้ไหมเอาถ้าจับได้ เจ้าจะทำยังไงจะเลี้ยงดูมันยังไง จะสามารถทำให้มันเชื่องได้ยังไง จะฝึกมันได้ยังไง ถ้าเจ้าจับตัวเลวีอาธานไม่ได้ เพราะนั้นแล้วเจ้าจะยืนต่อหน้า เราได้อย่างไร เห็นไหมครับ และพระเจ้าก็ทรงอธิบายในเชิงบทกวีเกี่ยวกับแขนขาอันทรงพลังของเลวีอาธานนี้ นะครับ ดังนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสำแดง นะครับในลักษณะของบีเฮโมธก็ดีเลวีอาธานก็ดี เพื่อจะบอกว่า สัตว์เหล่านี้สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างเนี่ย เมื่อโยบ ปราบมันไม่ได้กำลาบมันไม่ได้ แล้วโยบจะมายืนอยู่ต่อหน้าพระองค์และสู้คดีกับพระองค์ได้อย่างไร โยบจะพิพากษาคนชั่วคนอธรรมแทนพระองค์ได้อย่างไร และจะบอกได้ไงว่าพระองค์ไม่ทรงยุติธรรมต่อโยบ นี่ครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะสรุปบทที่ 42 และสรุปภาพรวมทั้งหมดของพระธรรมโยบอีกครั้งหนึ่งและผมมีรางวัลให้กับพี่น้องด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้ เอาละครับพี่น้องครับนี่คือบทสรุปของพระธรรมโยบที่เราอ่านกันวันนี้ครับ38 39 40และแถมบทที่41ไปด้วยครับวันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ